ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมขอต้อนรับสู่เกม OMSI 2 เช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็จะมาขับรถเมล์สาย เก้าสิบเอ็ด กนะครับผมแต่ว่าผมใช้ เก้าสิบเอ็ด เอ นะครับผมก็คือ A ก็คือกอไก่นั่นเองนะ เพราะว่ามันไม่มีภาษาไทยนะครับผม อ่าโอเคก็เริ่มต้นออกเดินทางกันได้แล้วนะ เดี๋ยวผมใช้รถเมล์ยี่ห้อ Mercedes-Benz นะครับผม โอเคนะครับผม แล้วแล้วจะขวางไปทำ เอา แต่ว่าแล้ว อืม แล้วรถเมล์พ่วงเราจะจอดแช่ทำไมเนี่ยโอ้ตายละ ดูดูข้างหลังสิรถติด รถรถติดยาวตั้งเป็นสิบสิบเมตร มาทางรถเมล์ มารถเมล์สองคันรถแก่นอีกคันหนึ่งรถบรรทุกอีกห้าคันโอ้โห มันใช่มันใช่ไหมเนี่ยฮะ โอ้เอาไงดีกับมันเนี่ยฮะ เดี๋ยวขออนุญาต ขออนุญาตก่อนปิด รถนี่ออกเอานี่ออกก่อน นะครับเพราะว่ามันขวาง โอเค อันนี้ผมใช้รถเมล์ยี่ห้อ Mercedes-Benz Citaro อ่า Citaro จี ห้าสามศูนย์นะครับผม โอ้ อุ้ย เกือบไปแล้วครับ เอ๊ะอยู่ในแมปอ่าเบอร์ลินนะครับผม แต่ยังไม่ขึ้นนะ รอคิว เหมือนรถเมล์ต่อคิวกันเลยนะ โอเค อันนี้ไม่อันนี้มาช่วยการโดยสารสายเอ่อสายหนึ่งสามศูนย์นะครับผม จะไปไป โอเค อันนี้อยู่ในแมปเบอร์ลินนะครับ อ่า map อ่าส่วน map เนี้ยครับไม่ต้องไม่ต้องโหลดมานะ เพราะว่ามันมีอยู่ในเกมอยู่แล้วนะครับ มีทั้ง map เบอร์ลินสปันดาวแล้วก็ map กรอนดอฟนะครับผม ครับ อันนี้เป็นลายรถเมล์ยี่ห้ออีซูซุครีมแดง นะครับ
Eine Karte für eine Kurzstrecke, bitte.
Eine Kurzstrecke bitte. Danke.
ครับ
Breite Straße, Markt.
ขออนุญาตตั้งค่าก่อนนะ โอเค glow sun glow effect ก็เรียบร้อยดี โอเค ก็แค่มาตรวจการตั้งค่าแล้วว่ามันสมมันสมบูรณ์หรือเปล่าอย่างนั้น เพราะว่าผม save ไอ้ setting ไปที่ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค เฮ้ย อ่าส่วนลิงก์รถเมล์นะครับผม แล้วก็ลานรถเมล์เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ เชิญครับเข้ามาเลย
Hallo.
Einmal normal, bitte.
อืม เรียนเยอะเลยทีเดียว
Einmal normal, bitte.
ครับ
Stresow-Platz.
อันนี้กำลังข้ามสะพานข้ามแม่น้ำนะครับ น่าเป็นน่าจะเป็นแม่น้ำสเปรย์นะครับ ที่อยู่ในแมปที่อยู่ในเบอร์ลินนะครับ โอเค แล้วก็เลี้ยวขวานะครับ ไฟแดงด้วยนะครับ ในทางทางขวามือนะ โอ้โหใกล้ซะเหลือเกินนี่ โอเค
Guten Tag.
ครับ
Guten Tag.
แต่ไม่มีใครลงสักคนนะครับ
Grenadierstraße.
โอ้ อ่ามีคนลงนะครับ ดีนะผมใช้โปรแกรม Bodycam นะครับ นี่ผมไม่ได้ใช้ โอ บี เอส Studio นะครับผม เพราะว่ามันเหมือนไออะไรนะ เหมือนเล่น เหมือนถ่ายแล้วเหมือนเหมือนกระตุกบ้างอย่างเงี้ย เดี๋ยว อ้าวเลยป้าย โอ้ ขอ ขอโทษทีนะ ตอนถอย โอ้โห ตอนถอยรถนี่ก็ช้าช้านะ เอาข้างหลังรถ โอ้ย ขออนุญาตจัดให้มันตรงๆก่อนหน่อยนะ ก็จะได้ง่ายเอา โอเค นะครับผม นี่ง่ายๆนะครับผมก็
Eine Tageskarte bitte.
Hallo.
โอ้โห มาพอเตรียมเงินพอดีเลย นะ
Einen normalen Fahrschein bitte. Danke.
ครับ
Eine Tageskarte bitte.
มาสิบห้าเหรียญ
Dankeschön.
ครับ
Heidereuter Straße.
เอาเพิ่งจะมาหยุด เพิ่งหยุดรถ เพิ่งหยุดรถในสี่แยกไฟ ในสามแยกไฟแดงนั้นยังมีคนลงอยู่เนี่ยฮะ โอ้ ยังไม่ถึงป้ายเลย เอามีคน เอามี รถคู่อริมาอีกแล้วครับ <laughs> รถคู่อริเฉยเลย แหม ไม่ นี่ไม่ ไม่น่าจะใช่รถคู่อรินะเนี่ย น่าจะเป็นรถ รถที่ นี่คือรถเมล์สายประจำนะครับผม แต่ว่ารถคันนี้เป็นรถเสริมนะครับ ช่วยการโดยสารนะครับ ทุกคลิป เกือบทุกคลิปเนี่ย ให้ผมทำรถเมล์สาย สายอื่นนะ ที่ไม่ใช่สาย ที่ไม่ใช่สายเนี่ยนะ ที่ไม่ใช่สายหนึ่งสามศูนย์เงี้ยนะ อ่า อย่างสาย สายหลัก ไอสายหลักนั่นแหละ แต่ว่า <laughs> ให้ผมมาแคสเกมรถ สายรถช่วยเสริมไปได้นะครับ โอเคก็ช่างเถอะนะครับ ทำไว้เพื่อ เอฟ ซี นะครับผมทำไว้เพื่อเพื่อแฟนคลับ นะครับโอเคไปได้
Ey,
อุ้ย
fährt der, das ist ja unglaublich.
ขอโทษ
Der hat da seinen Führerschein gewonnen.
โทษทีรถผมแรงไปหน่อยนะ ครับ
Hallo.
Hallo.
Teltower Straße.
อุ้ย โอ้ นี่แหละผมเจอบ่อยมากเลยนะ ตอนเปิด เปิดรถไอ้รถไอ้รถเก๋งนะ เปิดไฟเลี้ยวโดยที่ไม่ได้ดูอะไรเลย โดยโดยที่ไม่ได้ดูรถไอ้ข้างหลังนะครับ นี่แหละผมผมเห็นผมนี่ผมเจอบ่อยมากนะ นี่ผมเจอนี่ผมพูดจริงนะครับ ผมไม่ได้พูดเล่นนะครับ โอเค อ้าว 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 ยืนไป ยืนจุดที่เดิมปั๊บแล้วก็มาขึ้นที่นั้น อะไรเนี่ย
Hallo.
โอ้ อะไรเนี่ย เอาเอาเอา
Eine Fahrkarte bitte.
ครับ โอ้โห ดีเนี่ย
Hallo.
ครับ
Einen normalen Fahrschein bitte.
เดี๋ยว โหมาตั้งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอออุ้ย โอเค
Wollen Sie mir einen Fahrschein geben?
เออเดี๋ยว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 ไปสักครู่หนึ่ง อ่านี้สองอันนี้ห้านะ ห้าเจ็ด
Dankeschön.
ครับ อ้าว เกือบจะคำนวณ ผิดไปได้นะอ้าว นี่เกือบจะคำนวณผิดนะครับเนี่ย
Güterbahnhof Ruhleben.
โอเค เชิญครับ
Guten Tag.
Hallo.
Einmal kurz Strecke.
อ้าว แล้วก็แซะ โอ้ย
Polizeidirektion zwei.
เอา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 
Surprise, motherfucker. Hey, fuck you, man!
เปิดไฟเลี้ยวไม่เปิดไฟเลี้ยวเนี่ยไม่ดูรถมั่งไงเนี่ยโอ้อะไรเนี่ย รถเกือบจะชนจนเสียหายเลย ก็พอรถข้างหน้านะป้ายทะเบียนอะไรเนี่ย บี เอช เอช เจ็ดเก้าเก้าสี่ เดี๋ยวเดือดเดี๋ยวเหอะ อืมจะให้ผมโทรจะให้ผมโทรตำรวจมาจับดีไหมฮะ
Boah, fällt der Scheiße.
โทษที วี ไฟแดงนะครับ ทำไมรถ <laughs> โอ้ ใช้ยาวเลยครับ อ้าวแน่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 โอ้ยอะไรอีกอะเนี่ยโอ้ยนี่เป็นนี่มีปัญหากับรถเมล์มากหรือไงเนี่ยโอ้ยไอ้รถคันสีแดงๆเนี่ยโอ้โอ้ยสงสัยคงจะได้นะอ้าวโอ้นี่ก็อีกรายเนาะ
Krematorium Ruhleben.
คนขับตาบอดหรือไงเนี่ยโอ้ตายแล้วโอ้เปิดเวลาเปลี่ยนเลนแล้วก็ไม่ดูรถเลยไม่รู้เป็นอะไรคนคนขับรถตู้กับคนขับรถเก๋งเนี่ยเป็นอะไรก็ไม่รู้เอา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 โอ้อะไรนี่อีกเนี่ยโอ้ไอ้รถคันดำๆนี่มีปัญหามากเลยไงไก่รถเมล์เนี่ยโอ้ครับโอเคอ่าก็จะสุดทางก็จะถึงปลายทางแล้วนะครับผม
U-Bahnhof Ruhleben.
โอเคนะครับ สุดสุดแล้วนะครับผมกับอ่ารถอ่าสถานีนะสถานีรถไฟใต้ดินลูเลตนะครับลูริเบนนะครับผมผมก็พูดตามภาษาอังกฤษของเขาไม่ใช่ไม่ใช่ภาษาอังกฤษนะเป็นมันเป็นภาษาเยอรมันนะครับผมโอเคไปได้นะ
Wachandenweg. Endhaltestelle. Bitte aussteigen.
สายอะไรมาอีกนะ สายหนึ่งสี่ห้านะครับ โอ้ย โอเคนะผม อ่าครับก็ สุดทางแล้วนะครับ กับไอแมปเบอร์ สาย เก้าหนึ่ง เอ นะผมแทนสายสามหนึ่งสามศูนย์นะครับ โอเครถเมล์คันนี้ก็ ก็สามารถสามารถโหลดได้ในลิงก์ในใต้คลิปนะผมก็เดี๋ยวผมจะส่งไปให้นะครับผม ส่วนวิธีการขับรถนะก็มันจะไม่เหมือนกับรถเมล์คันอื่นคันอื่นๆนะบางคันก็จะเป็นแบบแบบนี้นะครับผมเมื่อกดตัว D เมื่อกดเมื่อสตาร์ทรถปุ๊บ กดตัว D ก็มันจะไม่ทำงานนะผมก็ต้องกด ต้องเหยียบเบรกก่อนนะครับถึงจะทำงาน นี่ครับถึงจะทำงานนะครับผม กดกดถอยหลังก็เหมือนกันนะก็จะต้องกดจะต้องเหยียบเบรกก่อนนะครับถึงจะทำงานนะถ้าไม่เหยียบเบรกก็มันจะไม่ทำงานก็มันจะไม่ รถมันจะไม่ไปนะครับ โอเคก็มีมาสอนแค่นี้นะครับผม โอเคก็ อ่าสำหรับคนใดก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะครับผมคลิปนี้มาทุกวันนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอจบรายการเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ